กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระก,กิ่งพิธิพินาษครั้งที่45วันที่14มิถุนายน2568ครับบัดน,นี้เป็นครั้งที่45เป็นวันที่14มิถุนายน2568ที่ข้าพเจ้าขจรพงศ์ไคเกือนขอถวายเสียงสวดสัญญา,ยายพระสตรพระบรมลำรงต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อ,จอเลยอคลัครพระเจ้าได้ปรบจบ,บน้องนี้เถิด บทหนึ่งบทการถวายอัหสมาสมุทโธพระกวาพู้ทางพวันตังพิวาเทมีสวาคาโตัวพระกวตาธโมธรรมังนามาสามีสปริปันโนพระกวาโตสาวกสังโฆสังขังธรรมามิ่อบทสองบทบูชาพระบริขีนาตอหังสมาสัมุทโธสุจิลังปาริมิภะหูโตคุเนหิตทารมาโตธานิปาระมิหิจัดที่สติชาววชิวังอหังพุทธังธรรมังสังขังสารนังขตโตปูชิมิระตังตะยังธรรมโมจารามิโซธีนาบทที่สามบทชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุวตะตาสนุเทวดาสธรรมมุนีลาฉลาดสุธันตุสักขโมกขันสักเคการเมจรูเปคิ ขณะนีเคหาวั่าถุไม่ดีเขตเตพุมมาจยันตุเทวชาชลาลุวิสมยย่ขาพระธาตาสันตาสันิเกยงรุ่ยนีมูนีว่าจะังสารโวมเมสันตุธรรมะสกาวะโลภันตาธรรมะสกาวะโลภันตาธรรมะสกาวะโลภันตาสี่บรสุทบุพะ ทาคานมการนโมตัสสภะควาโตระโตสมาสัมุทสานนโมตัสสภะควาโตระโตสมาสัมุทสานนโมตัสสภะควาโตระโตสมาสัมุทสัริบทสดตยธนะรารพุทธังสานังกชามิธรรมังสนังกชามิสังขังสนังกชามิทุติยมปีพุทธังสนังกามิทุติยมปีธรรมังสนังกชามิทุติยมปีสังขังสนังกามิตติยมปีพุทธังสนังกชามิตติยมปีธรรมังสานังกชามิตติยมปีสังขังสานังกามิบทโทบทสดสัจจยาฐาน บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะปามะปันมาคาถาพุทธังนเมรัตตะภูตะสารีรัจิตตังทำมังนเมรัตตะภูตะวิสุทธิสารังสังคังนเมรัตตะภูตะสุสีลัทธิติงเอตังนเมติรัตตังรัตนะยะนัตยวะหังสมาสมโมสลริสสวัตถุเสสะภูมังอัญโยยายุตะคุณะโยขวะสปะวตังอสุมิตะยมหิปิด ตเหวยะถาติฐันเตเอวังเอกลางวินาตทิตั์เลสามะสพเวนะโลเกกทาจิจะเลนะปะจะตาปุพูตังคัมพีละนาณวิสยังอติทะทุทุสัตถังวินยูหิปันธิตัชเนหิวิชัวิชัตชลูปังโลกัมหิเกหิจิกทาจุปะรพณียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณายกายะตายะนามหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตามปิสมุตปัสตังนามสิ สุทธาภาษาทถานางปุญญะทิการณะมะสม,มุตตับมะปุญญภูมังทุกขาปมุตจะนะมุขขาสระนางขาตานางปูช้าเหสุปละมังอภิปโปชนเนยังนิพานัสัจจิกิริยายุป,ปะนิสัยจัดถังสัมมากิเลสมะละโสธนาสิทธิยาจะสาธุอัตตะกุสะเลหุป,ปะเสวณียังปาณีหิจะปีสระนางขามะนิยบนิยะเมวะสัสมาหิตังติลัตานังสระนางขาตามหะ นตินาธิวังคณะเนสูสมัสมานาปูชิมาจาปีสสะตังปุสุปัสสจิตตาตฐานนุปจาริยริยาสถานตาจะปุญญะตถาสุกเตนะสุขิพระเวมุเตเชนะตัสะจะสถาปิสุวัติโหตุโยเจัาธรรมวินยามหิปะณะประมาณภูโตโลกุตลาพิสมโยนิยโตสุโพชังตโสปนิศสยะจายยะอยัมปิโหตุ วัตถุตตเยปริจิตโตสุปะสาธกาโลแปดนามัสก,กาสิขถาโยจักขุมามหพลากัตโถสามังวุฒโธสุขโตมุตโตมราาตัสสะปาสานิวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินนยังพุทธพุทธังวลันตังชุยสารนามิโลกัสะนาทาจาว,วินายะกันจะตันต,ต,ติสัตยสติโหตุสัพันตรายาจาวินานเสมนตุธรรมโมทัชโยโยวิสยะตัสสะสัตถุทเสสิโลกะสะวิสุทธิมัรขังนิจญานิโกธรรมะทรัสสะ ทาลีสาตาโวโหสันติกะโรสุจินโนธรรมมังวลันตังศิลสานะมามิโมหะปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชาเตยัสธิโหตุสพันตรายาจายวินาสเมนตุสัทธรรมมะสัยนาสุขาตานุโคโยโลกสะปาปุปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวะขาตธรรมมังวิทิตังกะโรติสังคังวลันตังศิลสานะมามิพุทธานุพุทธัง สมะศีลทิฏฐิมตันเตยสตยสถิโหตุสัพพันตรายาจาวินานเมนตุบทุศรีเก้าบทุศรนโมกสาาัสอสัถานโมอรหันหตุสมมาสัมพุทธัสสะมหาเสนโนนโมอุตตะมะธรรมะสะสวะขาต,ตเสวะเตะนิทานนโมมหาสังคาสาปปัสสปิวิสุทธสีทัชิโนนโมโอมาตายา,า,ะะา,า,าธาระสะรัตนตยสะสสทุกังนโมโอมากาติตะสะตสะวัตวถุตยสปินโมกาลภะเวนะวิขเชันตุป,ปัทวานนโมกาลานภะเวนะสุวัสดิโหตุสัภันนโมกาลสัตเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา

ภาษาสังกเมยยมาอุปัสสังมิตวะพระก็โตสันติเกปาเจกะถาปเสนยมัติอัฏฐวตาเทวตาเสยยะถาปีติอามาเพราะว่ปุริโสสามัญชื่อว่าพระหังภาษารืยะภาษาหรือตว่าพระหังสังมิชย์ยะอิวะเมวะ สุ Adams, สสาทาวาเสศุตเทวาสุอันตรหิตาภักวโตประโตปะตุทังสุอาทโหตาเทวตาภักวันตังพิวัฒเทตวะอิอกามันตังกระถังสุเอกามันตังคิตาโคเอกาเทวตาภักวโตสัตติเกอิมังคาถังกระพาสีมหาสมโยปสังมิงเทวะกายาสมัคตะอาคตัมหมะอิมังธรรมะสมัยยังทัดขิตาเยวะอัปปะราชิสังคันติอาทโหอัปปะราเทวตาภักวโตสัตติเกอิมังคาถังกระพาสีตันตพิคโวสมาถังสุจิตตังอัตโนอุชุคมากสุสาราถิวันเนตานิคาเทตวะัิยานีปะละกันติปะปันเทวตาภควโตสัตติเกอิังคาถทโห โอหัดจมัตเมชาเตยจรันติสุธันวิมลาจุคมุตาสุธันตาสูนัคติอัตโหะอราเทวะตันก็ตสัตเกยมังคาถังกภาสีเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเตคมิสันติประชามุกมีปะหายยามรุษสังเทหังเทวะกายานังปริปูริสันติเดาถั่วพระควาพิขอมันเตสิเยปูเยนะพิขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวะตาสันนิปิตาโหติทัถาคตังทัศนิยะทัศนัญญาพิขุสังคันจะเยปิเตยพิขุไอเหศงอติสัมมาทังนั่งท่อตานังเอตสมะเเจววะทตาสันนมพิตาเตยส ตัดหิเยปิเตพิคเวพวิสันติอนาคตมัทนางท่านตัมาสัพพุทาเตสัมปิพรตานังเอตาัจเจวะเทวตาสันิปิตาพวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาหิอจิคิสัมีพิขเวเทวก็ยานางนามตินามัมมิพิดยุสสามีพิขเวเทวก็ยานางนามันตังสุนารสัตุกรรมนัสิกโลทะพัสสิสามิติเอวันพันเตติโขเตติพิขุพระวัตุปะจัโสสงพระวัเอตเทววุจจะสิโลกันมนุสัตสามิยะถาผุมาตัสิตาเยสิตาคลิสน โอทามตมนัสสสุทากวิปานัสสันนาวิรากพิโยปจัตเตยจรัววันนี้ก็ปนตัวเมโตมที่สาวเกันเตเพวกระยาพิกันตาเตวิชาณาพิกโตเตตระปามารุ่งตุราจผู้สานสสนาเตสารปุยานังอัมรุสานะสานังอัปเปเกสตะตัมัทขุงสัตสาอาทาสัตตลิงสตะเอเกสานังอัมรุสานานามัทสุงอปเปเกนันตัมทัทขุงที่สาสภพทธาขงนังจะสัพหังที่ยาวว่าขี่ต่ิมานัจจมาตโตมันที่สระเหาเกศสัน ธิกรรม,มุงพิขุนักสัพิติงนังชาัสาหาสหัสสหิมาวาตายะขานะต่อไปโนยที่มาโตทิติมาโตวันวนมาโตสัสสนุมมาธรรมนาธิกรมุงพิขุนังสัพิติงวันหลังสาตาย สาตาอขีลาติสาหาายขนัต่อเมโนทีมาโตชติมันโดวันนมัโตสัสโนมัมานาพิกมุพิคุนัสมิติงวังอิเจเตโสลัสสัตาสายขนังตอเมโนทีมาโตชติมันโดวันนมัโตสัสนโนมัมนาพิกมุพิุนัสมิติงวังเวสาปาัสยขานัตอเมโนที่มาโตชุติมันโดวันนมัโตสัสิโนมัมนาพิกมุมพิุนัสามิติงวังคุมพิโลราใชโกวปุรสานิเวสนามิญโยนาสตัสสังยขนังปายูปัสติกุล ปฏิบติมาราสัิโตปุตติตัสภาโวยนันามาปะลาที่มันโตติมันโตวันนั้นมันโตสัสิโมัทนาภิกรมุพิคุณังสมิติงวังปชิมันจัทีสังราชลุนปะโปัสสตินาขณงปติมหาราชสัตสิโตปุตติตัสภาโวยนันามาปะลาที่มันโตุติมันโตวันนั้นมันโตสัสิโนมัทนาภิกรมุพิคุณังสามิติงวังอุตานันจัทีสังราชกุเวโลตัสปติยขณังทีปติมหาราชสัตสิโตปุตติตัสสะภาโวินันนามามัพลา ปุริมาที่สังถ้าตัดละโทถ้าถ้าขี่ในนวูโกปชีในน้วรูปะโกอุเวโลตะลังทีสันจตโลเตมหาลชาสมันจาตัตุโลทีสันสันารมนาทั้งสูวะในกปิทวเตสัมมจามิโตาาอาคูวจนิกาตามายากุเตนูเปเตทูวิภูจะวิุูโตโตวิภูโตสหะจะทโนกามเสถโถจกินทุกขันดุนิขันุจัปนาโถดปมัญโยจัเทวสุโตจัตมาตริจิตตเสนโัดขันธโนะโลราชเสนโสัพโธ ตัดฉากากมรพร,สรัสสัตระาอาคูปยาคาสัจยานพิยัมุนาทัตลาถาจะอาคูนาคารัสิโนเอลวนมหานางโคสมุขฆา,าสัมมิติงวันางเยนาคาลาเชส,สาาัสสาหัลติที่พาธิชาป,ปกขีวิสุทธาจาักขคูเวหายาสา เตวัชนามัตปัปตาจินตาสุปนาอิติเตศานามังพยาตานะคาัทานามาสีตุปนาโตไขมากาสิุทโธธนาหิวจะหิววหะยันตานาคาสุปนาสละมักกังสุพุทธังชิตตวาวชิลาหะเทนะสมุสังอสุราสิตาพาตโลวะสาวเสตยที่มโตสัจิโนกัลกันชาามสมาอสุราธานะเวขาสาวปชิติสุจิติจาปหาลัทโนัมุจีสหะสตานจัป่าริปุตานังสพเวโรจันนามากาสันนัยที่ตัวมิพะลิงเสยนางลาหุทธันุปาข้ามงสมบูทวานิ อากายาสะเพนะนตวิโนท่มาโตติมาโตวนมาโตสัตนมาธานาภิกมมิกุณัสมิติงวังเวทูจัเทวสาลีจัศมาิจัทเวยามาจัตุสุนิสัตเทวจันมาคุปลกิตาสุยสุนิสัตเทวสุยมาคุปลกิตานะคัตตนนรกิตวาอาคูมันเทวลหกะว่สุนังวสดเศโทสกุปาปรินโทเสเตะลายสะเพนนาตโวิโนทมาโตติมาโตวนมาโตสัตสนมาธานาภิกมมิกุณังสมิติงวังอาถายาคูสาคูเทวชาลมัขิสิขาลิวะอริทกาจารโชา ลุจิลาอาคูอาคูวาสวาเนสินโนสาเตทากายาสัพเพนาโนตบิโนที่มาโตชิติมาโตวันมาโตสัตสินโนมาทำบานาอธิกรรมวงพิคูนางสัยมิตริงว่านางสามานามะสมานามะมหาสมานามานุสาวาณุสุตตมาทธิธาสุสิกาอาคูอาคูมโนสุสุสิกาหาคูหันธยเทวาเยจารโอหิตวัสสินโนปะละคาหมาปะละคาอาคูเทวัสสินโน ไสเตหัตกายาสเพนะต่อไว้หน่ยที่มาโตชติมาโตวันนมาโตสัตสินโนมาทัรรดาพิกรมพิกุณเาสมิติงวังสุกาอารมหาอรุณาอาคูเวคานาซัสอาโอคาตะคายหาปามุคคาอาคูเทวะวิจักขนาธรรมตาหันละชามิสกาจายสัตสินโนสารยังอาคับชุโนโยทิสามพิวสติไสเตหัตกายาสเพนะต่อไว้หน่ยที่มาโตชติมาโตวันนมาโตสัตสินโนมาทัรรดาพิกรมพิกุณเาสมิติงวังเขมิยาตุสิจายามากัตขกาจายสัตสินโนสัมพิตกาลามัเสรษาโชตินามาก อาถคูปละนิมิตาเสตเตทากียเพนะนะตอมโนที่มัตโต้ีเตมันโต้นะมันโตสัสนมบรรพ์มนาพิกมงค์พิกุนางสัมมิติงวณางเตเตะเทวนิกาัสเพนะนะต่อมิโนนามันวเยนอาขัชุงเย่จันเยสัทธิสาอสหะปุริชาติมาคีลังโอคตินันนะสวัางทักเขมโอคาตหลังนาคันจันเวราะว่าอจิตาตินงสุพมาลมัตโตจะปุตตายที่มัโตสาสนั์นางคุมาโลติโสจักรสงคัสสัมมิติงวณางสารสัพพมโลกานางม้าพาพิติตรัตติะ อาคาหาริโตปริวาริโตเตจสเพยพิกาเตสิเตเทเวสภามาเกมาแล้สนาพิกามิปัสสักกนัสสะมันทิยังเอธาพันธาธาพันธาบลาเกนะพันโทวัตถุโวสมันตาปริวาริธามาวงมุจิธากรูจินังอิติตธรรมหาเซโนกันหาเศนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจัสลังกตะวานะเพระหว่างยถาปวุสโกเมโคธนเันโตชวิชุโกตถาโสมปจุวัตถาจุธาวัติสังกุโสสยังวเซตจจะสพามียาวุตเตมานะจะคุมาตะโตมัญญิสสาสาวกจิสันเนลเตมาลัสนาพิกตาเตวิชานาถาพิทุโวเตจระอาปมุ เตจตะอปามักรุงสู่ตัวพระราาสาตนังวิตาลหิวิตาลาเคหิปักกมุงเลสังโรมันปิชยงสเพวิชิตสังคบาพยาติตาสิโนโมทันติสาปูเตหิสาวกานเตชเนสุตาติบวสุทิสิบเอ็ดบวสวทมังคสุตังหนึ่งอเสวนาจัพลานังปันทิตานันจัเสวนาปูชาจัปูชนียังเอตามังตุมังสองปฏิรูประเทศสวาโสจะปุเพจักรตะปุญญตาอัตตสัมปะมานิที่จะเอตามังตุมังสามภาคุ สัจจันจะสิปัญจะวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจายตามัตุมังสี่มาตาปิตุอุดปัถานังปุตตะทาราสัสังโหอนากุลาจะกการมันตาเอตามังตุมังห้าทานันจะธรรมจริยาจะยาตะการนันจะสังขโหอนาวัชานิกรรมานิเอตามัตุมังหกอารติวิรติปาปา,ปามาัชฌาปานา haya, จะจะสัญญโมอัปปมาโทจะทำเมสุเอตามัตุมังเจ็ดคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญุตา กาเนะธรรมสวรณังเอตามังตุมังแปดขันตีจะโสวัจัดสตาสัมานานั้นจัทัศนังกาเนะธรรมะสาชักัจฉาเอตามังตุมังเก้าตะโปจะพมมะจะดิยันจะอริยะสัจจานะทัศนังนิพพานะสจิตริยาจะเอตามังตุมังสิบพุทธสัตโลกาธรรมีหิจิตตังยสัตนะกัปติอโศกังวิละชังเขมังเอตามังขุเอตามังขุตมุมังสิบเอตตาทิสานิเอตาทิสานิกตะวานะสัพัต ธรรมะปราชิตาสัพพธาโสถิงคัจช ha ันติตันเตสังมังคารุต ah, oh ุมันติบทส่วนที่สิบสองบทสวดรัตนปริฏยังกินจิวิตังอิทาวาคุลังวาสเคสุวาอย่างรัตนังปณีตังนัโนสมังอัติตถาคเตนะอิธรรมปีพุทเถรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตะนางปณีตังยัตทัชขาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเะสมัติกินจิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยามพุทธเสโถปาริวันท ยีสุจริงสมาธินานันตะลิกันยะมาหุสมาธินาเตนะสมุนนะวิชติธรรมปิธรรมเลตนาณปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุปุขลาอัฏฐสตังปัสสะถาอัจจตาลิเอตานิยุขานิโหติเตทักขิเนยญา,า,าสุขัสตสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิธรรมปิสังเคร,รตานิรัตนังปณีตัตงเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปคัคยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโอคะโอตะมัสสา สานามิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุพานิพินพุติงพุลสมานาอิธรมปิสังเครตังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรณนางนาวังนัติสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกผาวสิงเตขีนะพีชาอาวิรุงีิฉันทานิพันติทีลายถานายมปฏีโป,ปโอิธรมปิสังเครปณีตังรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุบุตรสดที่สามบุตรามบุสารสวรสัสดิ์อัตตาหาเวชิตตังเสยโยยาจะยังอิตลาปชา อัตัถันตสะปูสะสะนิจังสัญญะตจาร <Columbus> ิโนเนวะเทโวนาคันทัพโนมาโลสาพมมุนาชิตังอปาชิตังกิยิลายถาลุปสะชันตุโนบุสวดที่สิบสี่บุสวดเกสะปุตตะสูดภาสิตมิธังเตนะภควาตาชาณตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธาตุมเหมาอมนุสยานเวนะมาปัลลมมาปารายมาอิติกิปารายมาปิตะกสัมปทานเนนมาตากะเหตุมานณยัคเขหเหนะมาอากาลปาลิวิตะเกนะมา ทิทิณชานักขันติยามาพัพพาลูปตะยามาสมมโนโนคารยถาตุมเมเหอัตตะเนวัตนาวะชาเนยาถาอิเมธรมากุสลายอิเมธรมาสาวชัยอิเมธรมาวินยุขราหิตาอิเมธรมาสมตาสมาธินาอหิตายะสุขายะสงวัตติอัฏฐาตุมเมเหปชะยะปชะเฮยยาถายถาตุม เหอตตนาวชันเนยยถาอิเมธรรมากุสลายอิเมธรรมาอนะวชัยอิเมธรรมาวินยูปัสสถาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาทิตายสุขายสังวัตตันติอัฏฐะตุเมเหอุปะสัมปชะวิหะเลยยถาติบทวดที่สิบห้าบทวดอุปะเนยสูตรอุปะนิยติชีวิตตะปัมายังฉลูปันิิจสัตนะสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขามาโนปุญญานิกกยิราธะสุขาวะหานิอุปะนิยติชีวิตตะปัมายัง ฉลุป,ปนิตาัสสานสัสติตานาเอตังพยังมรณะเ,เปขา,าโนโลกามิสังปชาเหสันติเปโขโยทะกาเยนะสังยมโมวาจายอุทัสเจตาสาตังตัสสะเปสาสะทุกสุขายะโหติยังชื่วามโนปะกะโรติปุญงธรรมโมหวเวรขันติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุข มาวหาติเอสานิสังโสดทมเมสุจเนนะทุขติงคัตสันติธรรมจารีสเพสังขาราอนิจติยถาปัญญายปสติอานิพินติทุเขเอสามะโควิสุทิยาสเพสังขาราทุขติยถาปัญญายาปสติอิทอธนิพินติทุเขเอสามะโควิสุทิยาสเพธรรมะอนัตติยถาปัญญายาปสติอานิพินติทุเขเอสามะโควิสุทิยาบทสวดที่ฐิภคบทสวดอปันนกัจาดกอปันนกัตฐานเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตัธัญญายาเมทาวีตังคันเหยะอปัน พระหุงเวสนางยันติปภัตตานิวนานิจะอาลามาลุกขัจเยันนิมนุษสาพยัตติตาเนตังโขสนางเขมังเนตังสลมัมุตตะมังเนตังสลมาคัมะสัมพสัพะทุกขาปมุจติโยจะพุทันจะธรรมจะสังขจัตสนางคาโตจตาลิอริยะสัจจานิสัมมัปปัญญยะปสติทุกขังทุกขสมุปปปาทางทุขสะจะอติขมังอริยันจะอัตถังขิกังทุกขุสมัคามินาง เอตังโสนัง,ขงขเ out, eh, งขมังเอตังสนะมุตตมังเอตังสลมาคัมมะสัพพะ er, ทุกขาป drink, มา iten, fire, ุจติบทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดพันเทพรัตตะคาถาอติตังนานาวะฆะเมยยะนัปติกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ส่วนมุ่งหวังสิ่งอย่างมาไม่ถึงยะถาตีตัมปทีนันตัง อปันตัญจะนะเขาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอลาไปแล้วเสียสิ่งยังมาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยทำมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุป,ปังตังวิธานะพะลูไหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทางปัจจุบันไม่งอนงัน,ไม,งน,นไม่คอนแขงในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นเพิ่งจเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปุโป,ปงเถิดอาเชวักิจจะมาตัดปังโกชัญญามารณังสุเวเพิ่งเทำาพามเพียรเสร็จในนี้แหลใครเราจะรู้ความตายวันพุ่งนักขินโนสังขารันเตนะมหาเศนนะมัจจุนาเพราะความผัด มะตันทิตังตังเวพาเทกะลาโตติสันโตอจิคเตมุนิติพัมมุนีผู้สงบย่อมเล็กบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดขันทักลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีลาตีหนึ่งจเจริญด้วยประการฉนนี้แลบทสวดที่สิบแปดบุสวดพินะคะปัจเจเวฆน้าปะทะชลาธรรมโมหิชลังอนตัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล้มพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิมธทมโมไม่หิพยาธิงอนตัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล้มพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาแล้วนะทำโมไม่หิมรนัง มนาเปหิตนานาภาวะวินาภาวะเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเดรัจจทั้งหลายกรรมมัสะโกมะขกกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกฤตสามีกันยาวนางวาปะปะกังวาตัสสะทายาโทภู้สามีเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิ อภินหังปัญนเวคิตพังเราทั้งหลายคนไม่ยาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดบทสวดที่สิบเก้าบทสวดเทวตาวิยะยุชนะคาถาทุกขปจันขาพยาปตาโสกับจันทิพยาโสกับปตาจันทิโสกาโหตุสเพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมิหิสัมพระธรรปุจจะสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสภัพภัสภัพปฏิสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีลังแักขันตุสัพทาภาวนารพิรตตาโหตุขัสตุเทวตาคาตาสเพเพผู้ทาระประตาปเจเกนจักรยังพลังอาถรรพ์ตนนจักรตช่นนักนละขังพริมิสสัตโ บุตรศที่ยี่สิบบุตรศเทวตาปฏิฐานะคาถาฐันทามายังปฏิฐานะคาโยพนามาเสดยาเทวตาสันติวิหารละวัสินีผู้เปรย์คาเรพุทธิคาเลแตยิงแตยิงตาธรรมะทันยนภรณตุปูชิลาสดถิงนกโรเตถาวิหาระมันทะเลเทลาจามาชานว่การจับพิฆวสาราไมการาปฏิปัสกาขามาจาเทศานิขมาจิตสลาสันปานภูตาสุกิตาพูริทุเตศราผู้ชายเยปิจันทะอันทะสัมผวาสังเสรดชาตาอัฐาวุปฏิการนิจญาในกัรธรรมะวรังปฏิจ จะเตสะเพปิทุคัสสะกัลโณตุสังขยังถาตุจิลังสตังธทมโมธรรมัตลาจะปุกขาราสังโฆโหตุสมโควะอัถายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสะธรรมโมสะเพปิธรรมจาริโนทุรมิงสัมปาปุยเนยามะธทมเมอะไรยะปเวติเตบทสวดที่21บทสวดสภปฏิธนะคาถาหันธรรมะยังปฏิธนะคาถาโยพนามาเสปุญญสิทธานิกัตตะขอสัตว์ทั้งหลายมีที่สุดไม่มีประมาณยานันยานิกัตตานิเมจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตสัญจะภาคิโนโหตุสัตานันตะ ปะปะมางนากาแลแห่งมุนทั้งหลายอื่นนี้ข้าพเจ้าโดยทําแล้วเยปิยาคุณะวันตาจะคือชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักผู้มีคุณไมหังมาตาปิตาทโยมีบรรดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ถาเมจาปะยะที่ถาวาที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอันเยมัด มัชะตะเวรีโนและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติสันติโลกสมิงและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเตภูมมาจตุโยนิกาคือนในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปันเจกัจจตุโวการามีขันห้าแหลขันหนึ่งในขันสี่สังสาะรต,ะต่งตางๆพระว่าพระเวท่องเที่ยวอยู่ในภพม้อยและภพใหญ่าย,ยาตังเยปติทานาเมกสัตว์เราใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตยสยางขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยจิมังนัปชานันติก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวัเ้หลา่นน มยาทินานะบุญญานังอนุโมทานาเหตุนาเพราะเหตุเืออนุโมทานาทั้งหลายพเพราะเหตุเพราะเหตุเกิดอนุโมทานาบุญทั้งหลายกาพเจ้าได้ให้แล้วสัพเพสตาสถา,าหัวตูขอสัตทั้งปวงจงอย่ามีเวรเอาเวลาสุขขชีวินโนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเขม,มาปะทันจะโปปรับโปณตุแลจงถึงทางเกษมเถิดเตสาสาสาิทธะตังสุภาขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยาหจากอิกานในความเพียรและงแห่งหาการบูชาพระไตรด้วยการสายายบูสบดมนพระสภาพร,รินและพระขาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าผลักทุกภัยทางโปงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกกะทาธรรมขอทวยเทวทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสายาสายายบูสวดม์และธรรมธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วปรดมนยขอแก่ข้าพเจ้าและบุญคนพระกิ่งพลิภินาโดยมูลมน,นที่สมเด็จพระยาสังวรบัตบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัะถุมงคลทั้งหลายที่สามถิ่งสร้างขึ้นน้ำที่ผ บุญบุญส่วของข้าพเจ้าทั้หลาเกิดจากการสวดมนต์เจริญพิบผลภาวนาขอน้องถวายเป็นผู้ทู้ธรรมบูชาธรรมบูชาสังฆ้บูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปราจริยาจะแผทั้งปวงค้นเจ้าความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชั้นโตศักดิ์และมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยท่ารัพย์สมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสเร็จในกันเกิดกรรมฐานเกิดปัญญาญาและเจริญด้วยจตุรรพพิทั้งคืออายุุวสขะเธออขอนุโมทนาบบุญกัครออบครัวยดพิรับ